ไปกู้เงินแถวบ้านมา นี่พนักงานเขาประเมินราคาให้เลยนะ คิดปุ๊บเคาะวงเงินปั๊บ เร็วจนงงเลย
เดี๋ยวก่อน พนักงานไหน ทุกคนอย่าไปประเมินราคาทรัพย์กันเองนะคะ เพราะการยื่นกู้แบบมีหลักทรัพย์ที่มีโฉนดค้ำประกัน จะมีหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมาก ก็คือการประเมินราคาทรัพย์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการพิจารณาวงเงินกู้ที่คุณจะได้รับนั่นเอง เวลาประเมินทรัพย์กับบริษัทเอกชนที่ได้รับการรับรองกับกลต เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูพื้นที่เพื่อถ่ายรูปและเก็บข้อมูล หลังจากนั้นคุณก็จะได้รับเล่มประเมิน ข้างในก็จะมีรายละเอียดบอกต่างๆ เช่น ที่ตั้ง ทางเข้าออก พื้นที่โดยรอบ และขั้นตอนการวิเคราะห์ทรัพย์ การประเมินมูลค่าทรัพย์อาจต้องใช้เวลาในการประเมิน สามถึงเจ็ด วันทำการ แต่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ เปรียบเสมือนสมุดพกนั่นเอง หากคุณอยากเช็คราคาประเมินเบื้องต้นด้วยตัวเอง ก็สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้ว ราคาประเมินของกรมธนารักษ์จะน้อยกว่าราคาประเมินของเอกชนค่ะ ส่วนสำหรับการขายฝากกับ Smartfinn นั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเรามีขั้นตอนการประเมินทรัพย์โดยบริษัทเอกชน ซึ่งทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่าราคาประเมินที่ดินจะมีความเป็นธรรมแน่นอน พิเศษกว่านั้น ขายฝากกับ Smartfinn คิดดอกเบี้ยต่ำเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ลงทะเบียนขายฝากได้ที่เว็บไซต์ Smartfinn